จากจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง สิบ อ เรียนดีมีความสุข โรงเรียนวัดเจริญภูผาได้ขับเคลื่อนนโยบายตามจุดเน้น โดยขอนำเสนอในส่วนของ อ หนึ่ง อาณาบริเวณสวยงาม ดังนี้ สนามและบริเวณ โรงเรียนวัดเจริญภูผาตั้งอยู่ที่หมู่ที่ห้า ตำบลคูหาใต้ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา ภายในบริเวณโรงเรียนมีการแบ่งสัดส่วนที่ชัดเจน โดยแบ่งเป็นบริเวณอาคารเรียน บริเวณสนามกีฬา และบริเวณสนามเด็กเล่น โดยมีโซนให้นักเรียนได้พักผ่อนหย่อนใจ อำนวยความสะดวกแก่นักเรียน และมีการแบ่งเขตทำความสะอาดของนักเรียน เพื่อรักษาความสะอาดของโรงเรียน อีกทั้งโรงเรียนมีการกำหนดขอบเขตบริเวณของโรงเรียนที่ชัดเจน โดยมีแนวรั้วต้นไม้ และแนวรั้วที่มั่นคงแข็งแรง มีประตูรั้วที่มีความปลอดภัย โดยมีการจัดระเบียบการจราจรทางเข้าออก มีจุดจอดรถที่แบ่งเป็นสัดส่วนปลอดภัย พร้อมทั้งมีป้ายสัญลักษณ์การจราจรที่ชัดเจน ทางโรงเรียนวัดเจริญภูผา มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อมของโรงเรียน ให้มีความน่าอยู่ปลอดภัยอยู่เสมอ และในส่วนของสนามเด็กเล่น เครื่องเล่นในสนามมีการจัดระเบียบเป็นสัดส่วน มีความมั่นคงปลอดภัย และมีการตรวจเช็คให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเสมอ นักเรียนมีบริเวณสำหรับพักผ่อนหย่อนใจที่เป็นระเบียบสวยงาม และไม่อยู่ในจุดที่ลับตา อาคารเรียน อาคารเรียนของโรงเรียนมีการแบ่งสัดส่วนชัดเจน โดยแบ่งเป็นอาคารอนุบาล อาคารประถมต้น และอาคารประถมปลาย ผนัง เพดาน และบันไดของอาคารเรียนมีความสะอาด แข็งแรง และมีความปลอดภัย โดยมีการจัดระเบียบการขึ้นลง พร้อมมีป้ายสัญลักษณ์บอกชัดเจน มีการจัดวางชั้นวางสิ่งของไว้อย่างเป็นระเบียบ เหมาะสม สวยงาม ห้องเรียนและห้องสมุด
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ
นี้ก็จะเป็นห้องของชั้นประถมศึกษาปีที่สอง
ห้องของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม
และนี่ห้องของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
และนี่นะครับก็จะเป็นชั้นประถมศึกษาของปีที่ห้านะครับ และนี่คือชั้นประถมศึกษาของปีที่หกนะครับ
ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์
ห้องสมุดของโรงเรียนวัดเจริญภูผา มีหนังสือที่หลากหลายให้นักเรียนได้เลือกอ่านตามความสนใจ สภาพห้องมีความสะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบ โดยในห้องสมุดมีวัสดุอุปกรณ์ที่เพียงพอ และมีแสงสว่างที่เพียงพอต่อนักเรียน ห้องพยาบาล
ห้องพยาบาลของโรงเรียนเราไม่อยู่ในที่ลับตา อยู่ชั้นล่างของอาคาร
ตามมาเลยค่ะ
ในห้องมีอุปกรณ์ที่สะอาดและสภาพดี
มีเตียงพักแยกสำหรับชาย หญิง และมีที่กั้นชัดเจนค่ะ
มียาและอุปกรณ์ที่จัดเป็นระเบียบครับ
มีป้ายบอกชื่อยาชัดเจน และยาไม่หมดอายุ
บริเวณห้องพยาบาลมีอ่างล้างมือและล้างอุปกรณ์
สุดยอดเลยค่ะ
ห้องสุขา
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนของโรงเรียนวัดเจริญภูผา วันนี้เราขอมานำเสนอ Happy Toilet
สุขาดี มีความสุข
Let's go ด้านนี้นะคะจะเป็นถังขยะเปียกครับ แล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นถังเก็บน้ำสำรองครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็น คิว อาร์ Code แสดงความคิดเห็นนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นวิธีการใช้ห้องน้ำนะครับดูข้างในห้องน้ำกันนะครับ ทางนี้จะเป็น ถังขยะในห้องน้ำนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น โถชักโครกนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นสายฉีดชำระ ปัสสาวะนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นถังน้ำนะครับ เรามาดูห้องน้ำอีกฝั่งกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นเวรทำความสะอาดประจำวันของโรงเรียนเรา
โรงอาหาร
พื้นเพดานบริเวณรอบๆสะอาดและไม่มีเศษขยะ มีการจัดเก็บ อุปกรณ์ใส่อาหารอย่างเป็นระเบียบและสะอาด มีอ่างทำความสะอาดและมีอุปกรณ์ ทำความสะอาดมือ มีโต๊ะและเก้าอี้เพียงพอและสะอาดไม่ชำรุด มีการระบายอากาศที่เพียงพอ ไม่เตรียมประกอบอาหารหรือปรุงอาหารบนพื้นและหน้าห้องส้วม มีถังขยะมูลฝอยสภาพดีไม่รั่วซึมมีฝาปิดมิดชิด แยกเศษอาหารออกจากขยะมูลฝอย ระบายน้ำได้ดีไม่มีเศษอาหารตกค้าง มีแสงสว่างที่เพียงพอในการรับประทานอาหารและปรุงอาหาร